สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 64 เรามีรถมาใหม่ 1 คันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Steed 400 นะครับ ทะเบียนแท้ภาษี 65 นะครับ รายละเอียดมีอะไรบ้างไปชมกันครับ คันนี้ โดยรวม ตอนที่เห็นรูปก่อนที่จะไปซื้อนะครับ ใหม่ดูจากรูปให้รถแม่งใหม่วะ ก็ ไปดูตัวจริงก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็รถคันนี้โดยรวมสภาพใหม่กิฟเลย คลีนสะอาดนะครับ สีสวยโครเมียมสวยนะครับ เครื่องสะอาดไม่มีเยิ้มนะครับ ยางเยิงอะไรใหม่หมด ก็คันนี้ดูไม่นานนะครับ ดูเอกสารดูสภาพรถสตาร์ทเครื่องแป๊บเดียวซื้อเลยนะครับ ก็คันนี้โดยรวมสวยนะครับ ได้ทะเบียนแท้แล้วก็ภาษี 65 ด้วยนะครับ ภาษีต่อยันปีหน้าเลย รายละเอียดมีอะไรบ้างมาดูกันครับ เริ่มจากล้อแล้วครับ โครเมียมสวยมากนะครับ ซี่ดุมล้อ ซี่ลวด ตัววงล้อเงากริบนะครับ ยางสภาพใหม่นะครับ ดอกเยอะ มีที่หุ้มโช้คนะครับ เป็น ยางหุ้มโช้ค โลโก้ Honda สะอาดนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไมค์มีครบ แฮนด์เป็นแฮนด์ตุ๊กตาเป็นตัวสั้น แฮนด์เป็นแฮนด์เดฟนะครับ สังเกตปั๊ม สังเกตประกับนะครับ สภาพใหม่กริบเลย ต่อมาดูพวกโครเมียมนะครับ ตั้งแต่ล้อเงามายันครอบหม้อน้ำ ยันตัวเครื่องนะครับ ฝาเครื่อง เครื่องสะอาดมากนะครับ ไม่มีลอกไม่มีสกปรกเลย นะครับ ฝากรองเนี่ยไม่ใช่มันไม่เงานะ อันนี้มันคือด้านสเปคโรงงานนะครับ ก็คือเวลาโรงงานให้มาจะเป็นสภาพนี้เลย คือซึ่งใหม่มากนะครับ ที่เราจะเจอสภาพกรองสภาพนี้นะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ ไล่มายันดุมล้อนะครับ ดุมล้อหลังนี่กิฟเลยครับ เงาทุกจุด ให้ดูโครเมียมก่อนนะ ถัดไปที่ฝาเครื่องฝั่งนี้นะครับ เงาหมด โครเมียมคันนี้น่าจะประมาณ 90% เลยครับ ถัดมาก็ชุดสี สวย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ หุ้มมาอย่างดี งานดีเลยแหละ ดูสีดีสวยมากครับไม่มีตำหนิเลย แล้วก็ฝากระเป๋าเนี่ย เขามีการทำเป็นรูเจาะรูขึ้นมาเพื่อระบายอากาศ มีตำหนิถลอกตรงนี้นิดๆนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่ละเอียดเนี่ยคือที่ปิด ใต้เบาะเนี่ย มีการเหมือนหุ้มหนังมาด้วยอ่ะ คือแบบ คือดีอ่ะทำละเอียดอ่ะไม่ใช่เป็นงานเหล็กเป็นแบบจับแล้วดูให้มันนิ่มๆว่ะ เนี่ยครับ โอเคฟังเสียงเครื่องกันครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ไฟอะไรติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยว สูงต่ำใช้ได้หมดไฟบอกเกียร์ไฟบอกตำแหน่งไฟเลี้ยวติดหมดนะครับ ไฟสูง ไมล์วิ่งมา 24,700 ครับ เงียบมากนะครับ เบิ้ลถึงจะมีเสียง โอเค กระจกเป็นเลนส์ตัดฟ้านะครับปลอกแฮนด์แต่ง อยู่ข้างล่าง ขออนุญาตดับเครื่อง นะครับ ตำหนิคันนี้ น้อยมากนะครับมีสะเก็ดหินแล้วกันสะเก็ดหินเล็กๆ1จุด นอกนั้นก็ ใหม่นะครับตำหนิ คันนี้แทบจะไม่มีเลยแล้วกันครับโดยรวมรถสะอาดมาก รายละเอียดคันนี้นะครับ Steed 400 ทะเบียนแท้นะครับ NC 26 ตรงรุ่นนะครับ ภาษีหมดมกรา65 ปีหน้าเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับคันนี้ซื้อมาจากเจ้าของโดยตรง ราคาอยู่ที่ 105,000 บาท 105,000 บาท 105,000 บาทท่านได้อะไรบ้างนะครับท่านได้รถสภาพนี้นะครับ กิฟเลยท่านได้ฟรีเบาะจุ๊บ1อันเผื่อใครจะให้คนซ้อนนะครับที่ร้านแถมของใหม่ให้1อัน ท่านได้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ 105,000 บาท สภาพสวยนะครับ คันนี้ถึงเป็นทะเบียนแท้นะครับ แจ้งลูกค้านิดนึง แต่ว่ามีการแต่งเป็นทรง Bobber มา บางทีการเข้าตรวจโอนที่ขนส่งนะครับ ทรงอาจจะไม่ผ่านนะครับ เนื่องด้วยไม่ผ่านเพราะอะไร 1 มันตัดเฟรมมานะครับ ด้านท้าย 2 กระจกขนส่งตามกฎต้องอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างล่างไม่ได้ 3 ทะเบียนต้องอยู่ข้างหลังรถนะครับ ห้ามไว้ด้านข้าง พวกนี้มันจะไม่ผ่าน ซึ่งบางที่อาจจะต้องให้ท่านไปแก้ถึงจะตรวจโอนได้นะครับ ผมแนะนำให้ไปตามตรอที่อยู่หน้าขนส่งของจังหวัดท่านนะครับ น่าจะจัดการได้ง่ายกว่าเข้าไปจัดการเองนะครับ คันนี้เลขแท้อยู่แล้วยังไงก็ผ่านผิดแค่ทรงนะครับ อันนี้แนะนำลูกค้าไว้ หรือถ้ายังไงเรื่องโอนเรื่องอะไรปรึกษาที่ร้านได้เลยครับ เดี๋ยวแนะนำให้นะครับ คันนี้ 105,000 บาท กับสภาพนี้นะครับ ใหม่กิฟ สนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่ ช่วงนี้รถเข้ามาเยอะนิดนึง ตามดูในเพจร้าน ตามดูใน Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปมาเรื่อยๆ เพจร้าน CTW Rider นะครับ บน Facebook กับ YouTube นะครับ CTW Rider Official ติดตามได้เลยครับ ขอบคุณครับ